ใครที่มี plan อยากไปเที่ยวเกาหลีแม่อังมีทริปทัวร์เกาหลีนะคะ ตัวนี้จะเป็นไปเที่ยวได้ทั้งอินชอนและปูซานสองที่สองเมืองรวมกัน หรืออยากจะไปที่ใดที่หนึ่งนะโซลอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นปูซานอย่างเดียวก็ได้ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะเที่ยวครบจบใครอยากไปเสริมเสริมสวยทำทำสวยได้นะคะแม่อังนัดคิวให้ได้นะแต่แต่ก่อนที่จะไปเราต้องคีย์ เค อี ที เอ ให้จบก่อน เค อี ที เอ ก็คือการขออนุญาตเข้าเมืองเกาหลี ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากนะนางเชื่อว่าทุกคนสามารถคีย์ได้เนาะตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะ อายุของ เค อี ที เอ นะคะ ปัจจุบันนี้ได้ สาม ปีค่ะ คนที่มีอายุไม่ถึง สิบเจ็ด ไม่ต้องคีย์ค่ะ อายุเกิน หกสิบห้า ก็ไม่ต้องคีย์ แล้วเอกสารที่ต้องใช้ในการคีย์มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งค่ะ พาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ตนะคะ อันที่สองค่ะ รูปถ่าย รูปถ่ายนะ แล้วข้อที่สามคือบัตรเครดิตที่จะให้ตัดนะท่านใดไม่สะดวกในการคีย์ให้แม่อังคีย์ได้นะคะ แม่อังสามารถคีย์ให้ได้นะ ทักแม่อังมานะ